สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ก็หลายคนนะคะก็ไม่รู้ว่าหลักสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยมันมีให้เรียนด้วยนะ อันนี้ก็เป็นหลักสูตรของปริญญาโทค่ะ เป็นวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต แต่ของหมอดาวเนี่ยด้วยความเป็นหมอเป็นแพทย์ก็จะเป็นสาขาย่อยก็คือเป็นเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนั่นเอง วันนี้หมอดาวมาร่วมงานนะคะ ก็เจอพี่ๆน้องๆคณาจารย์ดีใจจังเลย และท่านนี้นะคะ อาจารย์ดรพัฒนาเต็มอำนวยรูปหล่อค่ะ อาจารย์หกสิบกว่าแล้วนะคะ
คนและนี่ก็คือรุ่นน้องของแพทย์หญิงฉัตรดาวนะคะ Anti-Aging ดี พี ยู และ Aesthetic ดี พี ยู
น้องๆ เขาก็จัดให้มีกิจกรรมค่ะ ประกวดประชันขันแต่งกัน โอ้โห ทุกคนจัดเต็มมากนะคะ แต่งล้านรางวัลร้อย <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ก็รางวัลเป็นหลักหมื่นนะคะ แต่น้องๆ เขาตั้งใจกันมากเลย นี่แหละค่ะ ขา Anti-aging ดี พี ยู และตอนนี้ก็มีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ Aesthetic คือความสวยความงามด้วย หมอดาวเองจบมา สิบ ปีแล้วค่ะ นั่นหมายถึงว่าหมอดาวก็นำความรู้ทางเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพมาใช้เป็นเวลา สิบ ปี และหมอดาวต้องคอยหมั่นอัปเดตความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ อันนี้อลาดินนะคะ อลาดินชอบมากเลยเห็นแล้วพี่อยากจะไปใส่ชุดนี้แล้วใส่เอวมากๆเลยนะคะ ก็เอามาให้ดูค่ะแบบเป็นอะไรที่สนุกเนาะได้แต่งตัวด้วยอ่า และนี่นะคะอาจารย์มาศค่ะและคณาจารย์ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ น้องฟิล์มอ่าน้องฟิล์มคุณชาคนสวย แล้วก็เพื่อนๆรุ่นสองนะคะที่ยังอยู่ก็ไปก่อนค่ะบ๊ายบายทุกคนนะคะ